สวัสดีทุกคนครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้สิ่งที่น่าสนใจมา1ชิ้นนะครับผม ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ย ก็คือตัว One Piece Card Game Treasure Chest นะครับ ก็สำหรับตัวนี้เนี่ย น่าจะเป็นสินค้าพิเศษเฉพาะในโซนบ้านเรานะ ของ Southeast Asia นะครับผม เข้าใจไม่ผิด เพราะว่าผมเห็นในกลุ่ม global เนี่ย ตัวเนี้ยไม่มีใครพูดถึงเลยนะ มีแต่ฝรั่งนะครับ ในกลุ่ม global ที่เขาแบบมาตามหากันว่าไอเนี่ยมันมาจากไหนหน้าอะไรเงี้ยแบบเขาเห็นแล้วเขาอยากได้กันเนาะแต่ว่าแบบก็ เหมือนไม่มีนะครับ มีแค่ในเว็บไทยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเว็บมาอย่างเว็บของโซนบ้านเราเนี่ย ครับ แล้วก็อันนี้ ดูกันก่อน อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ใต้ก้นนะครับ อันนี้จะเป็นโว1 TC-01 แสดงว่าจะต้องมีโว2อีกแน่นอน ผมคิดว่านะ ถ้ามันมีโว1เนี่ยทางบันไดเขาไม่น่าจะทำมาชุดเดียวจบได้ ครับ ก็ตัวกล่องนี้ ก็จะเป็นมอก.เป็นของ ชัดเจนเลยนะครับ ว่าจะเป็นของตัวแทนไทยเนาะก็ถูกซีลมาอย่างดี จะมีแบบ เซลของ ตัวการ์ดวันพีซครับก็แต่ made in China นะ <laughs> ไม่ได้ made in Thailand นะครับ อันนี้ made in China ถึงแม้จะแบบ มีมอก.ไทยก็ตามนะ แต่เพราะมอก.สิเนาะ ที่เป็นการนำเข้าเนาะ ซึ่งสำหรับตัวนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็อาจจะไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่ผมได้มาเนี่ย เพราะว่า ความสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีคนใจดี มีผู้ใหญ่ใจดีให้สปอนเซอร์มานะครับสำหรับตัว Treasure Chest ตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นร้าน GH Card Game นะครับผมที่สนับสนุนเข้ามา โดยที่ร้านนี้เนี่ยก็จะมีจำหน่ายสินค้าของตัว One Piece Card Game Gundam Card Game Dragon Ball Card Game แล้วก็มีตัวการ์ดยูกิแล้วก็มีการ์ดอื่นด้วยนะครับผมก็ล่าสุดเหมือนจะเพิ่มเป็นการ์ดแวนการ์ดภาษาไทยเข้ามาด้วยนะ แล้วก็มี ขนมมีอะไรขายด้วยนะที่หน้าร้านนะครับ โดยที่ร้านเนี่ยจะอยู่ที่ตึกออเววันพลาซ่านะครับ ชั้น 2 ก็คือเดินขึ้นไปชั้น 2 แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนิดนึงก็น่าจะเห็นร้านเลยอยู่ขวามือนะครับ ก็สำหรับ ร้านนี้ใครที่สนใจสินค้าแล้วก็เข้าไปหน้าร้านไม่ได้เนี่ยมีลิงก์ให้ดูด้านล่างนะครับ สามารถกดเข้าไปดูได้โดยที่มีทั้ง หน้าแฟนเพจ Facebook แล้วก็มี Shopee แล้วก็มีตรงหน้าเว็บของตัวร้านเองนะครับผม ก็ใครที่สนใจ การ์ดเกมต่างๆ ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากสำหรับ การสนับสนุนคลิปครับ โอเค เราพูดมาเยอะแล้ว ทีนี้ เรามาลองดูกันบ้างไหมว่าข้างในมีอะไรบ้าง อันนี้ผม เท่าที่ผมรู้มาเนี่ย คือมันมี run number ด้วยนะ ในกล่องเนี้ย อ่ะ ไปดูดีกว่า เดี๋ยวผมขอแกะ แกะไงได้บ้างเนี่ย ต้องเรานี่ต้องแกะมือเปล่านะ ถ้าเกิดใช้อุปกรณ์ช่วยนี่เดี๋ยว เสียคอนเซ็ปต์ ก็จะฉีกข้างๆได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าซีลมาไม่ได้แน่นหนามากขนาดนั้นหมายถึงว่าแกะง่าย ไม่แน่นหนานี่ในมุมผมคือแกะง่ายนะ เพราะว่าตัวบาง product เนี่ยแกะค่อนข้างยาก ตอนนี้แกะเป็นพลาสติกแกะมาแล้ว โดยที่ตัวกล่องเนี่ย ก็เป็น สังกะสีใช่ไหม เป็นดีบุก tin box ก็คือถ้าเป็นพวก line product ของการ์ดอื่นเนี่ยเขาจะเรียก tin box กัน แต่อันนี้คือเป็น กล่องค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวผมเทียบไซส์ให้ดูดีกว่าเผื่อบางคนอยากรู้ว่าไซส์ประมาณไหน อันนี้จะเป็น ตัวของ บล็อกปกตินะ ความสูง ความกว้างนี้ ก็ นี่จะเป็น ความยาว ซึ่ง ถ้าเทียบกันว่ากันจริงๆก็ ขนาดประมาณเท่ากับ1บล็อกนะ1บล็อกนิดๆ เผื่อใครที่แบบว่า จะไปรับสินค้าแล้ว ต้องการเผื่อช่องในกระเป๋านะ <laughs> ก็ลองใช้บล็อกที่บ้านวัดกันดูได้ โอเค ไป เราไปเปิดดูกันดีกว่าปึ๊บ ปิ้ง อุ้ย จะมีกระดาษรองมาให้นะครับสำหรับข้างใน ดีนะ ผมว่าดีนะ มีกระดาษแบบนี้รองให้ นี่ เพราะว่าตัวกระดาษเนี่ย มันเป็นโค้งๆนะ คือคุณสามารถใส่เนี่ย เราใช้งานต่อได้นะ เพราะข้างบนก็จะแบบ กดของให้ไม่กระแทกฝา เผื่อใครอยากไปใส่การ์ดใส่อะไรต่อได้ ก็การห่อ bubble มาให้เป็นอย่างดี การกระแทกนะครับ ก็ตัวกล่องข้างในก็ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ ก็จะเป็น ก็ดีนะ ผมว่าถือว่าเอาไว้ ใส่ของใส่การ์ดต่อได้ในอนาคต ทีนี้เรามาดูที่ ตัวของหลักข้างในกันดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี้ bubble เก็บไว้ส่งของต่อได้ <laughs> ครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวการ์ดนะโอ้ย อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นการ์ดอะไร คือในเซตเนี้ย เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยจะ มี run number มีโอกาสได้ run number ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการ์ดกันอีกทีหนึ่งนะ ดูของในก่อน เป็น sleeve นามิ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากได้ที่สุดในเซตนี้นะ คือผมว่ามันค่อนข้างสวยนะ สำหรับ sleeve นี้นี่ ให้กล้องดูครับ ครับ ก็เป็น นามิที่เป็นลาย art แบบความญี่ปุ่น สวยมาก ผมไม่รู้ว่าตัวนามิตัวเนี้ย อนาคตทางบันไดเขาจะแบบดีออกมาขายไหมนะ แต่ว่าแบบ ก็มีก่อนใช้ก่อนเนาะ แล้วก็ให้เป็น ซอง OP13 มาด้วย ซึ่งจะมี ทั้งหมด ซองอ่ะ5มี5ซอง10ซอง ก็12ซองนะครับผม ก็จริงๆถ้ารวมราคากันก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มนะ คือตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ตลาดขายกันที่เท่าไหร่แต่ผมคิดว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย ราคาช่วงแรกที่เปิด pre-order นี่มันจะอยู่กันประมาณแบบ ผมไม่ชัวร์แฮะสำหรับราคานี่ผมคิดว่า ลองถามทางร้านอีกทีดีกว่า หรือไม่ก็ลองเลื่อนดูในโพสต์เก่าๆของร้านนะครับ เพราะว่ามันจะมีเปิด pre-order เคยมีเปิด pre-order อยู่นะ สำหรับตัวสินค้าตัวนี้ สำหรับใครที่สนใจก็ลอง สอบถามทางร้าน แต่โดยส่วนตัวเนี่ย ผมมองว่า sleeve แบบเนี้ย ผมว่ามันก็ ราคามันก็น่าจะสูงแล้วนะ sleeve แบบนี้ก็700-800แล้วอะแล้วก็คุณดูซองอีก12ซอง ก็ ของข้างในก็ เป็นพันแล้วนะ ทีนี้เรามาดูอันนี้กันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยได้อะไรบ้างนะ มีปั๊ม for Asia ด้วย แกะก่อน ตัวนี้เขามีรอยฉีกมาให้นะ แต่ว่า ผมไม่ค่อยกล้าใช้รอยฉีกตรงมุมอ่ะ มัน บางทีมันจะทำให้ตัวการ์ดมันเป็นแผลแบบตรงเนี้ย นี่ฉีกนี้ นี่เรามาดูกันทีละใบเลยนะว่าได้อะไรบ้าง ตื่นเต้นมือสั่น ก็อันนี้จะเป็นใบแรกนะครับ ก็เป็นตัวโซโลที่อยู่ในST ใช่ไหม ตัว ST เก่าอะครับ แต่ว่าเนี้ยมาทำเป็น Full Art นะ แล้วก็ ปั๊ม for Asia ก็ลองดู texture กันก่อน ครับ อันนี้ก็จะมี ความฟอยล์ตรง background ของการ์ดเนี่ยมันเปลี่ยนได้นะ ตามมุม ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ นี่เป็นรหัสของการ์ด ST 8004 SR นะครับ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังเล่นอยู่ไหมใน meta เพราะว่าช่วงนี้วันพีซคือผมเล่นเป็น casual เลยนะ แต่ใบนี้ก็เก่งนะ เป็นใบ search ทีนี้เราไปดูใบต่อไปกันว่าเป็นอะไรนะครับ ใบต่อไปคือ แน่นอนลูฟี่ทาโร่ มาคู่กัน แล้วใบนี้ก็ เหมือนของตัวโซโลนะ ก็คือ background เขาจะ เปลี่ยนได้ตามเนี่ย ตามมุมที่ขยับเลย สวยมาก ก็จะได้มาจาก ST เหมือนกัน แล้วก็มีปั๊มนี่ ปั๊ม for Asia แล้วก็ถัดไปนะครับ ใบนี้แหละลุ้นใบนี้มาก เพราะว่า ใบถัดไปเนี่ย จะมีโอกาสที่จะเป็น run number นะ แล้วผมอะจำไม่ได้ว่า art run number กับ art ปกติเป็นยังไงแต่มาดูกัน ปั๊บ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  เป็นหัวนามิ แล้วก็ฟืบ เพราะของผมเป็น art ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น art เดียวกับตรงหลังซองเลยนะ ลองดูใกล้ ก็คือตัว art เนี้ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด run number เนี่ย มันจะปั๊มเลขประมาณตรงนี้นะ สำหรับใครที่ run number ก็ลองเช็คดีๆนี่ครับเป็น art ธรรมดา ซึ่งจะเป็น art เดียวกับตัว sleeve น่ารักมาก ได้เป็น3ใบ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวไหนอะเป็นนามิ blocker อ๋อตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นตัวนามิ search นะที่มัน ออกมาในบล็อก reprint นะครับ แต่นี้เป็นนามิ blocker นะ ถ้าเกิดว่ามี10ดง จะได้ blocker ก็สำหรับสะสมใส่แฟ้มนะครับ ผมวางไว้ตรงนี้ เก็บแป๊บนึงนะ กลัวการ์ดเป็นรอย นี่ช่วงต่อไป นี่ อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในตัว 12 ซองเนี่ย จะได้อะไรบ้าง คือสำหรับอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาเลยเนาะ คือบางคนอาจจะเปิดตัว tin box ก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยที่มันมีพวก3-4 ซองอะครับ มีซองน้อย แล้วไอ้พวกนั้น rate มันจะแบบค่อนข้างออกยาก เพราะว่าตัวการ์ดวันพีซอะบล็อกหนึ่งอะ มันมี24 ซองใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด แล้ว rate มันจะเป็น1 Parallel Art กับ 4 SR หรือว่าจะเป็น1 Secret กับ3ถึง4 SR ใช่ไหม แต่ว่าไอเนี้ยรอบเนี้ยคือเขามาให้ 12 ซอง ซึ่งก็คือครึ่งบล็อกนั่นเอง เนี่ยครึ่งบล็อกอะผมมองว่า rate มันน่าจะดีกว่านะ rate มันน่าจะดีกว่าตอนที่เขาให้มาแค่แบบ3-4 ซอง เพราะว่า3-4 ซองเนี่ยโอกาสเกลือมันสูงมาก แต่อันเนี้ยผมคิดว่า12 ซองอะ ยังไงคุณต้องได้ SR บ้างอะคุณต้องได้ SR อย่างน้อยสัก2ใบอะใครมันจะหลบ12 ซองแล้วไม่ได้เลย มันก็เกินไปใช่ไหมแต่ก็เคยมีคนนะครับ เกินก็เคยเปิด12 ซองไม่ได้จาก1บล็อก ก็เคยเห็นกัน <laughs> แต่ว่าอันนี้คงไม่ใช่ผมต้องไม่ใช่ผมแน่ๆแต่12ซองไม่ได้เนี่ยคือ ผมอธิบายเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวเผื่อบางคนตกใจ คือมันจะมีพวก โปรเปิดซองของที่ร้านค้าที่ตึกเอาเบวันนะครับแล้วผมเคยไปเล่นเนาะก็จะมีแบบถ้าคุณเปิดคุณจ่ายเหมา1ครั้งประมาณแบบ400บาท700บาทเงี้ยผมจำราคาไม่ได้โทษทีเนาะ ก็ ถ้าคุณเปิดไม่ได้ SR เลยเงี้ยไม่ได้ใบที่เป็นใบฮิตอ่ะคุณจะเปิดต่อเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ใบฮิตคุณถึงจะหยุดนะซึ่งแบบว่าผมมาเคยเปิดได้แต่ผมไปเปิดของพวกกันดั้มนะผมเปิดไป14ซองมันก็จะไม่ผิดคือไม่ฮิตเลยอ่ะ เจ้าของร้านก็กุมขมับเลยขาดทุนแล้วแน่แล้วเราอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้12ซองเนี่ยขอฮิตหน่อยเถอะถ้าไม่ฮิตตอนนี้ก็ใจร้ายเกิน โอเคครับ ไปงั้นเราไปลุยซองแรกกันเลยนะ สำหรับซองแรก อาจจะลุยแบบไวๆนิดนึง มันจะอยู่ใบสุดท้ายใช่ไหมเฮ้ยเอาจบแล้วถ้าใบนี้เป็น lead ก็ไม่น่าได้อะไรแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดใบรองเป็น leader เนี่ย ค่อนข้างการันตีว่าเกลือนะครับสำหรับการนี้ แต่ผมไม่รู้นะกรณีเป็น ghost rare นับ leader ไหม แต่ leader ออกไปแล้วนะครับ เฮ้ยผมได้ leader 2ซองเลยเหรอ เกินปุยมุ้ย เรียกได้ว่าคัดของเกลือออกไปก่อน แต่สำหรับซองพวกนี้เนี่ยไม่ค่อยซีเรียสแล้วนะเพราะว่า ตัวของหลักที่อยากได้มันจะเป็น sleeve กับ promo มากกว่า เรียบร้อยโด้งแน่นอน นี่นะครับเป็นด้งโรเจอร์สุดเท่ ถัดไป นี่ โล่งโล่งโล่งไม่มีอะไรแล้วเฮ้ยแวบแวบแวบน่าจะเป็น SR แวบแวบแบบนี้คิดว่าน่าจะเป็น SR ละ กาดนะครับ ก็เป็น เลลี่ครับผม มาแล้วนะใบฮิตใบแรก เก่งนะเลลี่ใบเนี้ย ปึ๊บเอ๊ะไม่มีสีอะไร เว้ย ผมเห็นแล้วอะเมื่อกี้ฟอยแวบๆคุณเห็นปะ และได้เป็น ผู้เฒ่านะครับเป็น5ผู้เฒ่าเฮ้ย จะเกินวิมุย2 SR 1ดงอันนี้คือไปกี่ซองเองอะ นี่เหลืออีกตั้ง7ซองนะเนี่ย ถ้าขนาดนี้แล้วคุณก็ก๊อตแพ็กให้ผมไปเลยในกล่องนี้ให้รู้ว่ามีอยู่จริง นี่เป็นไงเราปากแซบไว้ก่อนนะของแบบนี้ ปกติก็คือไม่ค่อยฮิตแบบนี้นะ <laughs> ปกติผมเปิดอะไม่ค่อยฮิตนะจะเป็นแบบเกลือๆซึมๆ และอันนี้เป็นปั๊บ อันนี้ชื่ออะไรนะเซนอะไรนะ เป็นหนึ่งในแก๊ง5ผู้เฒ่านะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบดูพวก unpack อะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังเก่าๆของผมได้นะผมก็มีเปิด ไว้ทั้งวันพีซทั้งกันดั้ม เผื่อดูแบบตอนกินข้าวเพลินๆนะ ก็เป็นเจ้าสมุทรนะครับ แล้วก็ ใบถัดไปเป็นปั๊บ เป็นน้องฮิโยรินะ เอาวะ เริ่มเงียบเริ่มเงียบ ออกไป3ใบแล้วเริ่มเงียบ เฮ้ยแต่ผมแบบถ้าได้ Parallel Art ในกล่องเนี้ยคือ complete แล้วนะเพราะว่าโอกาสมัน 50-50 สำหรับ Parallel Art อะเพราะมัน12ซองจาก24เนาะ ไปไปไป ไป ได้แต่เป็นพวก แก๊งมังกรฟ้านะ ต่อไป แก๊งสาวๆบูอามังกรฟ้าอีกแล้ว ทอมนะครับแล้วก็เป็นอ๋อยัง เป็นปั๊บ ซันจิเป็นซันจิฟิล์มนะ เหลืออีกซอง เหลือ3ซองละ เปิดด้วยน้องซันนี่ ดาดันนะครับ ซันนี่ เฮลเมโปแล้วก็เป็นปั๊บ เป็นโอทามะ เก่งนะใบเนี้ยเป็นโอทามะจั่ว ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มากิโนะแล้วก็ เป็นกราฟ ตอนยังเป็นใบเฟี้ยวอยู่ ซองสุดท้าย แล้วก็แบบหลังไม่แดงแล้วนะ ถ้าหลังแดงนี่คือลุ้น leader นะครับ บ้านฟูซาเงียบสงบมาก จะคอปะใบเมื่อกี้ เฮ้ยไม่ใช่ เอ้า เปิดเลยก็ได้เป็นโบอานะครับผม ก็สำหรับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเดทปกติอยู่นะ ก็คือ24ซอง เอ้ย12ซองได้ เป็น2 SR แล้วก็เป็น1ด้งนะครับ ซึ่งแบบว่า อีกคนหนึ่งที่น่าจะได้กล่องอีกฟากของบล็อกผมไปเนี่ยเขาน่าจะได้ PA นะ แม้เพราะว่ามันอันนี้มันออกทุกบล็อก แล้วก็อันนี้มัน2แล้ว มันก็จะเป็น2อันนี้กับ PA นะ แต่ผมออกเป็นฝั่งนี้นะ ซึ่งเป็นฝั่งที่ จริงๆก็ว่าเป็นฝั่งเกลือก็ได้นะ แต่ว่า สำหรับ rate เนี้ยคือโอเค ผมว่าโอเคนะ โอเคกับการเป็น tin box เล็ก เพราะว่ามันดูมันได้จับน้ำจับเนื้อ เฮ้ก็สำหรับคลิปนี้นี่มาโชว์สุดท้าย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับสปอนเซอร์ ร้าน GH Card Game นะครับผมก็สามารถ ดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ ผมลงไว้ให้แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบ คลิปวิดีโอแบบนี้ หรือว่าอยากจะ เห็นการเปิดการ์ด หรือว่าอธิบายวิธีการเล่นการ์ด การเล่น deck ต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ ว่าอยากเห็นของอะไร แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามช่องผมไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ